นักวิเคราะห์คาด altcoin อาจดิ่งอีก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ก็เจอกันแบบนี้ครับ ทุกวันเลยนะฮะ ตอน แปดโมงเช้าครับ ตามเวลาประเทศไทยครับผม แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ด้วยนะครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวที่ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละนะ มันเป็นเรื่องของเหรียญ Cryptocurrency ครับ ที่กำลังดิ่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 งนะ ดิ่งจนแบบ อืม บางคนบอกว่าฉันติดดอยมานานเกินไปแล้วนะครับ นักวิเคราะห์คริปโตครับ เอ่อ อธิบายว่าทำไมเหรียญ altcoin อาจราคาร่วงดิ่งลงไปอีก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีผู้วิเคราะห์เอาไว้นะครับ ในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมครับ นักวิเคราะห์และก็นักเทรดที่ใช้นามแฝงว่าคริปโตคาโปนะครับ อธิบายว่าทำไมเขาเชื่อว่า altcoin อาจราคาร่วงลงไปอีก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากระดับปัจจุบันครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย ครับ ซึ่งถูกออกแบบรักษาระดับและเผยแพร่โดย ไอ ซี อี ครับ หรือว่า Intercontinental Exchange Incorporated นะครับ คือดัชนีหรือหน่วยวัดของมูลค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐครับ เทียบกับสกุลเงินต่างประเทศ สกุลเงินอื่นๆ ได้แก่ อี ยู อาร์ จี บี พี G เอ่อ เจ พี วาย ซี เอ ดี เอส อี เค แล้วก็ ซี เอช เอฟ นะครับ ตามข้อมูลจาก TradingView ครับ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐครับ ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดแปดเก้า ครับ และเมื่อวันที่ แปด ครับ ค่า ดี เอ็กซ์ วาย พุ่งไปแตะสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ซึ่งสูงที่สุดในปีนี้ครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ กลับกันครับ ตั้งแต่ต้นปีในส่วนของ BTC และ ยู เอส ดี นะฮะ ได้ปรับลดลงมามากกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม อย่างไรก็ตามครับ วันที่ แปด กรกฎาคมครับ นักวิเคราะห์ได้บอกผู้ติดตามกว่า สี่แสนสามหมื่นหกพัน คนบน Twitter นะครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย ทำทรงขึ้นเป็นพาราโบลาส่วน Bitcoin เพิ่มขึ้นเล็กน้อยและผู้คนเริ่มล่าเริง และอยากจะเห็นราคา สี่หมื่น ดอลลาร์ แต่ไม่มีสัญญาณขาขึ้นใดๆ มาสนับสนุนให้ราคามันวิ่งขึ้นไป และมันจะยังคงวิ่งที่แถวๆ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ครับ วงเล็บแนวต้านครับผม การปฏิเสธราคาจะแข็งแกร่งมาก เอาท์คอยอาจจะร่วงลงมา สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีการปราณีใดๆครับ อืม อย่างไรก็ตามครับ ก็มีนักวิเคราะห์คริปโตอีก สอง คนครับ ที่ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดของคริปโตคาโปนะครับ เกี่ยวกับการปรับตัวขึ้นของ ดี เอ็กซ์ วาย ที่จะส่งผลเสียต่อคริปโตครับ คนแรกก็คือ Ran Nonner นะครับ หรือ Newner อ่ะ Ran Newner ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ เขาพูดอย่างนี้ครับว่า คุณครับ ผมคิดว่าคุณอาจมองผิดไป ดี เอ็กซ์ วาย ที่แข็งค่าเป็นเพียงสิ่งที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลง ดี เอ็กซ์ วาย ที่แข็งแกร่งหมายถึงพลังงานที่ใช้น้อยลง และนั่นหมายถึงเฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ยน้อยลง นี่คือเหตุผลที่หุ้นเติบโตและบิตคอยน์กำลังจะพุ่ง อืม ส่วนอีกคนครับ Miles เอ่อน่าจะ Duscher นะนะชื่อภาษาอังกฤษบางทีอ่านยากจริงนะ Miles Duscher นะครับ กล่าวว่า แม้ว่าในอดีตครับจะมีความสัมพันธ์แบบผกผันกัน แต่การปรับตัวเพิ่มขึ้นของ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเมื่อพิจารณาจากสภาพแวดล้อมแบบมหภาคในปัจจุบัน ดอลลาร์แข็งค่าเท่ากับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ พลังงานที่ลดลงเนื่องจากอยู่ในหน่วยเงินดอลลาร์สหรัฐนำไปสู่อัตราเงินเฟ้อที่ลดลงและเพิ่มโอกาสในการกลับลำของเฟดอืมก็วิเคราะห์ในเชิงบวกนะครับ และไม่นานหลังจากนี้ครับคาโปได้อธิบายว่าทำไมเขาถึงคาดหวังว่าตลาดคริปโตจะแตะระดับต่ำสุดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็มีภาพของ Twitter ของ Capo of Crypto หรือว่า Crypto Capo ด้วยนะฮะเขาเขาเขียนอย่างนี้ครับว่า Kraken and some other exchange like เอฟ ที เอ็กซ์ have been spoofing every bounce up just to fill sell orders above board on B T C and E T H. That's not an organic move but uh, move up but a, a fake one, a bull trap นะครับ ก็ ก็พูดในเชิงว่าเออมันมันไม่ใช่แบบการพุ่งขึ้นแบบธรรมชาตินะครับ มันอาจจะเป็น เป็น ของปลอม เออ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นกับดักกระทิงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ก็ถือเป็นเป็นนักวิเคราะห์คนหนึ่งฮะที่พูดออกมาได้น่าสนใจเหมือนกันฮะ ก็เป็นในเชิงลบ แต่ก็มีคนที่ไม่เห็นไม่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะพุ่งกลับมาแล้วก็ได้ เออนะ ก็ เอาเป็นว่าคุณคิดยังไงฮะ คุณได้ได้ฟังข่าวนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้างครับ คิดว่า อย่าเอาคอยจะร่วงลงต่อไป หรือมันกำลังจะเริ่มถึงจุดกลับตัวแล้ว อืม คิดเห็นยังไงฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาฮะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คุณคิดว่ามันจะพุ่ง หรือมันจะดิ่งลง เม้นต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ช่วยส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ จะได้ดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถ support ช่องนี้ครับ โดยการกดปุ่มจอยนะ เป็นสมาชิกเป็น member อย่างเป็นทางการฮะ โดยการเปย์รายเดือนฮะ แบบแฟน big fan super exclusive fan ครับ กดปุ่มจอยได้เลยนะครับผม หรือถ้าเกิดอยากจะโอนมาเป็นเเงินบาทง่ายๆฮะ เติมค่าชานมไข่มุกให้ผมนะ ผมเอาไปดื่มชานมทุกวันเลยนะครับ ชอบเติมพลังด้วยชานมฮะ น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ โอนมาได้เลยที่ True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับ ส่วนใครที่อยากจะโอนเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็ทำได้เช่นกันเหมือนกัน ก็เลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ของผมอยู่ copy แล้วไปโอนได้เลยนะครับผม โอนมาเท่าไหร่ก็ได้ครับ คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ฮะไม่พลาดแน่นอนแค่คุณกด Subscribe กดกระดิ่งหนึ่งครั้งเท่านั้นใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับกดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดเลยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ